นี่เป็นทองคำที่ถูกค้นพบใหม่ในพื้นที่ตำบลเขาชัยสน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง ซึ่งนายวิทับแสง เจ้าของที่ดินได้ขุดเจอโดยบังเอิญขณะที่กำลังปรับที่ดินเพื่อทำสวนปาล์มเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทองคำมีทั้งลักษณะที่เป็นทองคำก้อนและทองคำที่เป็นเครื่องประดับแกะสลัก เป็นกำไลรูปพญานาค และยังมีทองคำแผ่นขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งล้วนเป็นทองคำเนื้อบริสุทธิ์ที่หาได้ยากแล้วในปัจจุบัน ชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่เป็นจำนวนมากต่างเดินทางมาแสวงโชคลาภในที่ดินสวนปาล์มขนาดประมาณ7ไร่ โดยเจ้าของที่ดินเองก็ห้ามไม่อยู่ ทั้งหมดต่างพากันขุดดินเพื่อหวังว่าจะมีโชค พบทองคำหรือเครื่องประดับยุคสมัยโบราณ หลายคนเตรียมเสียมเตรียมจอบมาจากบ้าน และใช้เวลาทั้งวันในการนั่งขุดดิน ซึ่งชาวบ้านบางรายทำพิธีจุดธูปเทียนกราบไหว้เจ้าป่าเจ้าเขา เพื่อให้สามารถขุดเจอทองคำ เรายังคงเห็นนะครับว่ายังมีชาวบ้านจำนวนมากเข้ามาขุดแร่ขุดทองกันภายในพื้นที่ของเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง ซึ่งทางกรมศิลปากรสันนิษฐานในเบื้องต้นว่าทองและเครื่องประดับที่พบนั้นเกี่ยวข้องกับตำนานพระธาตุศรีนคร เส้นทางการค้าการล่องเรือการจาริกพระพุทธศาสนาในสมัยโบราณที่ผ่านทางระนองพัทลุงนครศรีธรรมราชครับ นายหมิดคชริศบอกว่าเดินทางมาจากอำเภอกงหราเพื่อมาขุดทองและโชคดีพบกำไล2วงเป็นนาคหรือเงินที่ยังดูไม่แน่ชัดนายหมิดบอกว่าจะเอาไปเก็บไว้เพราะเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์
ไปเจอที่นี่ฝั่งนี้กับฝั่ง แค่น้ำนี่ อยู่แค่น้ำนี่ใกล้น้ำ
ไปขุดยังไงจนเจอไปขุดแบบไหนจนเจอ
ไปขุดนิดเดียวนี่ ไปขุดนิดเดียวมันไม่ลึกเท่าไหร่
แล้วจะเอาไปไว้ไหน
ไปเก็บไว้ที่บ้าน
เอาไปเก็บไว้ที่บ้านอ๋อเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นอะไรยังไงไหม
เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น
นายอานัทบำรุงวงศ์ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ 14 นครศรีธรรมราชให้ข้อมูลว่าทองคำที่ขุดพบสันนิษฐานได้ว่าเป็นทองคำในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของยุคประวัติศาสตร์ช่วงที่ชาวอินเดียเริ่มออกเดินทางเผยแพร่พระพุทธศาสนาหลักฐานของความเจริญคือการก่อสร้างพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชทองคำที่พบโดยเฉพาะทองคำแผ่นซึ่งเป็นทองคำประเภทเดียวกับที่ประดับไว้ที่พระบรมธาตุนครศรีธรรมราช สอดคล้องกับตำนานที่เล่ากันในหมู่บ้านเขาชัยสนที่เคยมีการเล่าขานว่ามีพระนางที่ต้องการจะเอาทองไปปิดพระบรมธาตุนครศรีแต่เกิดเสียชีวิตที่บริเวณดังกล่าวซึ่งอดีตเคยเป็นเส้นทางเรือและเล่าขานต่อกันมาจนทุกวันนี้
เหมือนกับอย่างว่าที่คุกยาก็มีนางยาจากขนทองไปที่พระธาตุนครเลย มาค่ายน้ำค่ายป่าค่ายน้ำเมื่อก่อนนะก็มาตาย เลยศพก็อยู่ที่นู้นไอ้ที่นี่กับผมว่ากันเหมือนกัน มีคนจะพาไอ้ของเนี่ยทองเนี่ยไปจะไป ใส่พระธาตุนครเนี่ย ครับเป็นเรื่องเล่ากันมาครับ
นักวิชาการกรมศิลปากรสันนิษฐานว่าบริเวณนี้อาจเคยเป็นจุดที่ใช้หลอมทองที่พบในดินแดนสุวรรณภูมิหรือไทยในปัจจุบันหรือเป็นทองคำที่ชาวอินเดียนำมาจากทางโรมันหรือทางตะวันออกกลางเพื่อใช้ในการก่อสร้างพระบรมธาตุซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธและกรมศิลปากรยังขอความร่วมมือชาวบ้านไม่ให้นำวัตถุโบราณที่พบติดตัวไปแต่ควรจะช่วยกันอนุรักษ์และพัฒนาไว้ในพื้นที่เนื่องจากเป็นสมบัติที่ประเมินค่ามิได้ชาญชัยพงษ์ประหลัดถ่ายภาพภูชนกรักไทยทีม M24 รายงาน